Good morning.
Okay, good morning, boys and girls. Today we are going to learn English together. Today learn English with Teacher Ya. Okay, now we are review about have and has, verb to have. Okay, วันนี้คุณครูจะมารีวิวเรื่องการใช้ verb to have นะคะ การใช้ have has ให้นักเรียนนะคะ Let's go to see PowerPoint. Okay. วันนี้เด็กๆจะได้เขียนหน่อยนะคะ วันนี้ไม่ได้มีในหนังสือนะ วันนี้คุณครูได้นำมาเพิ่มเติมนอกเหนือจากในหนังสือนะคะ ในหนังสือไม่ได้มีอันนี้ขึ้นมาให้เราคุณครูก็เลยนำมาเพิ่มเติมให้นะคะ ก็คือ verb to have นะคะ เด็กๆรอบแรกนะคะ ฟังคุณครูไปก่อนแล้วเดี๋ยวคุณครูจะมีเวลาให้นักเรียนเขียนอยู่นะคะ ไปทีละหน้าทีละหน้าช้าๆ พร้อมๆกันนะคะ แต่ตอนนี้คือเด็กๆฟังคุณครูก่อนนะคะ ตั้งใจฟังจะไม่มีใครจดนะคะ จดก็คือเราจะจดหลังจากที่คุณครูพูดแล้วก็อธิบายเสร็จแล้วนะคะ คุณครูให้เวลาจดอยู่เพราะว่าอะไรมีคุณครูให้เวลากับนักเรียนในการจดอยู่นะคะ คนไหนยังไม่ปิดไมค์ปิดไมค์ด้วยนะคะ โอเคขออนุญาตให้ปิดไมค์หน่อยนะคะ ตอนนี้คุณครูพูดอยู่เนาะยังไม่ได้ให้นักเรียนพูดนะคะ โอเค รอบแรกนะคะ
จบเลยเหรอคะ
ก็จะให้เด็กๆนะคะ ฟังคุณครูก่อนนะคะ จดก็คือเราจะจดหลังจากที่คุณครูบอกเด็กๆจดได้หยิบสมุดขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะ เพราะว่าครูให้เด็กจดนะคะ ก็เราสามารถถามเพื่อนได้เลย คนเดียวอยู่กับครูสองคนอย่างนี้ก็มีนะคะ คือเขาจดไม่ทันก็คืออยู่กับครูสองคนจนจดเสร็จแล้วก็ไปเลยอย่างนี้นะคะ โอเค เราจะเริ่มกันเลย Today we are review about verb to have. Okay, now everybody listen to me. Just only listen to me, please. ฟังคุณครูก่อนนะ ยังไม่ต้องเขียน โอเค การใช้ have has นะคะ How to use have has. โอเค Have has meaning in Thai is มีหรือกิน เอาไว้ใช้สำหรับอาหารนะคะคำว่า have has จะแปลว่ามี แปลว่ากินนะคะ ถ้าเราพูดถึงอาหารเราก็จะแปลว่ากินนะคะว่า have has นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ This is pronoun โอเค นี่คือคำสรรพนามนะคะ subject pronoun คำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานนะคะ มี I, you, we, they, he, she, it นะคะ ก็คือ I ก็คือฉัน you ก็คือคุณ we ก็คือพวกเรา they พวกเขา he เขาที่เป็นผู้ชาย she หล่อนหรือผู้หญิงนะคะ it ก็ใช้แทนมันนะคะ it แปลว่ามัน เราจะใช้แทนสัตว์แล้วก็สิ่งของนะคะ โอเค คุณครูได้แบ่งเป็น2นะคะ Teacher Teacher make two parts นะคะทำเป็น2 part 2ส่วนมานะคะ Part 1 is I you we they นะคะ part แรกหรือส่วนแรกนะ ส่วนที่ 1 ก็คือ I you we they จะใช้ have นะคะ ต่อไป he she it นะคะ จะใช้ has นะคะ โอเค
ครูครับ
อะไรคะ
หนูลืมสมุดที่โรงเรียนครับ
คนที่ลืมสมุดที่โรงเรียนคุณครู บอกแจ้งแล้วนะว่าให้ทำใส่ในสมุดหรือกระดาษก่อนนะคะ สมุดเล่มอื่นก่อน แล้วก็ค่อยมาเอาที่โรงเรียน
คุณครูครับผมไปเอามาแล้วครับ
ค่ะดีมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้ให้ฟังคุณครูก่อนนะ ถ้าคุณครูมัวแต่มาตอบนักเรียนเพื่อนคนอื่นที่ตั้งใจฟังอยู่ก็จะไม่รู้เรื่องนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมีช่วงถามตอบอยู่นะคะ คุณครูแบ่งไว้อยู่สอนเขียนทำงานแล้วก็ช่วงถามตอบนะคะ เด็กๆ เก็บคำถามไว้ก่อนนะคะ เพราะตอนนี้ยังไม่ได้ให้เขียนให้ฟังคุณครูเฉยๆเลยนะคะ I you we they เราจะใช้ have นะคะ ต่อไป he she it จะใช้ has นะคะ เด็กๆต้องตั้งใจหน่อยนะ อันนี้เป็นไวยากรณ์นะคะ เด็กๆ ถ้าเรารู้ตอนนี้เราจะใช้ไปจนถึงตอนเราเป็นผู้ใหญ่เลยนะคะ พวกนี้นะ เราจะใช้ไปจนถึงเราเป็นผู้ใหญ่เลยนะคะ โอเค จนเข้ามหาลัยเข้าป.6 สอบโอเน็ตอย่างเงี้ยนะคะป.3 เนี่ยเราขึ้นมาแล้วเราก็จะมีสอบ NT อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ นั่นแหละ เด็กๆก็ต้องฟังไว้นะ นี่คือไวยากรณ์นะคะ
ครูครับ ผมใช้สมุด LPC เขียนได้ไหมครับ
โอเค ได้ค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ให้เขียนนะ ให้ฟังคุณครูก่อนครับ โอเค ทีนี้มาดูนะคะ คุณครูจะมีมาให้นักเรียนนะคำสรรพนามนะคะ จะมี ประธานเป็นเอกพจน์นะคะ เรา ซึ่งได้แก่ he she it หรือชื่อคนคนเดียว สัตว์ตัวเดียวและสิ่งของอันเดียวสิ่งเดียวนะคะ เราจะใช้กับ has นะคะ เราจะใช้กับ has he she it เราจะใช้กับ has นะคะ นี่คือประธานเป็นเอกพจน์นะคะ เอกพจน์คือสิ่งเดียว คนเดียวนะคะ โอเค ตัวอย่างเช่น He has short and brown hair. He has short and brown hair ก็คือเขาผู้ชายคนนี้มีผมที่สั้นแล้วก็มีผมสีน้ำตาลนะคะ มีผมสั้นสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ อันนี้จะอยู่ในบทเรียนของเราบทที่ 2 ที่เรากำลังเรียนอยู่นะคะ คุณครูได้นำ verb to have มาอธิบายเพิ่มเติม ให้นักเรียนฟังอีกรอบหนึ่งว่ามันใช้ยังไงนั่นเองนะคะ ทีนี้ he จะใช้ has นะคะ เพราะว่า he เป็นคำสรรพนามที่เป็นเอกพจน์ หรือเราเรียกว่าประธานเป็นเอกพจน์นั่นเองนะคะ โอเค มีอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ she ก็คือหล่อนที่เป็นผู้หญิงเนาะในภาพนี้ที่เด็กๆเห็นเป็นผู้หญิงนะคะ ก็เป็น she has straight and black hair she has straight and black hair นะคะ ก็คือหล่อนมีผมที่ตรงแล้วก็ยาวแล้วก็ดำหล่อนมีผมตรงแล้วก็สีดำนะคะ หล่อนมีผมตรงและสีดำนั่นเองนะคะ ต่อไป ตัวที่สองนะคะ ก็คือประธานที่เป็นพหูพจน์ พหูพจน์ก็คือมีมากกว่า 1 นั่นเองนะคะ ตั้งแต่ 2 คน 2 สิ่ง 2 ตัว 2 อย่าง 2 ชิ้นขึ้นไป เราจะใช้ have นะคะประธานที่เป็นพหูพจน์มีอะไรบ้าง มาดูกันเลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะเขียนให้ดูนะคะ ก็คือ I you we they นะคะ ก็คือเมื่อกี้คุณครูตั้งแต่เฟรมแรกเลยเนาะคุณครูขึ้นมาว่ามันหมายความว่าอะไรเนาะ I ฉัน you คุณ we พวกเรา they พวกเขา เหล่านี้จะมีตั้งแต่บุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปใช่ไหมคะ I เป็นข้อยกเว้นนะคะ I เป็นข้อยกเว้นเอามาใช้ตรงที่พหูพจน์นะคะ นอกนั้นระหว่าง you you your นะคะ ก็คือพวกคุณเนาะ we นะคะ ก็คือพวกเรานะคะ จะเป็นพวกเราได้ก็ต้องมีตั้งแต่2คนขึ้นไปใช่ไหมคะ they ก็คือพวกเขานั่นเองนะคะ ก็คือมีหลายๆคน มีตั้งแต่2คนขึ้นไปนะคะ คือคนที่เรากำลังพูดถึงนะคะ นี่นะคะ มีอยู่2ตัวนะคะ ประธานมีอยู่2ตัวนะคะ ตัวแรกก็คือประธานที่เป็นเอกพจน์ ตัวที่2ก็คือประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะ เอกพจน์จะใช้กับ have has พหูพจน์จะใช้กับ have นะคะ เด็กๆ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของการใช้ have นะคะ การใช้ have ในภาพเนาะ ก็จะมีเด็ก2คนนะคะ เราก็จะใช้ว่า we have short and brown hair we have short and brown hair พวกเรามีผมที่สั้นแล้วก็ผมของพวกเราสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ พวกเราผมสั้นและผมมีสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ we เด็กๆสังเกตเนาะ เราจะใช้ have นะคะ ต่อไปค่ะ They นะคะ ในรูปภาพเด็กๆดูเลยนะคะ They have black hair. They have black hair. เด็กนักเรียนพวกนี้ก็คือพวกเขาเนาะ พวกเขามีผมสีดำนะคะ ก็เป็น They have black hair. They have black hair นะคะ พวกเขามีผมสีดำนะคะ เด็กๆ สังเกตตรงที่คุณครูใส่สีไว้นะคะ ก็คือคำว่า have เนาะ ข้างหน้าเป็น they เราก็เลยใช้คำว่า have นะคะ โอเค นี่ก็คือการใช้ have has นะคะ โอเค ต่อไปจะเป็นมาทบทวนเรื่องคำคุณศัพท์นะคะ ที่เราเรียกว่า adjective. This is meaning in Thai นะคะ ความหมายในภาษาไทยนะคะ ก็คือบอกลักษณะของบุคคล เช่น ลักษณะผมยาว ผมดำ ลักษณะของสีดวงตา สีฟ้า สีดำ สีน้ำตาลนะคะ พวกเหล่านี้จะวางไว้ข้างหน้าคำคุณศัพท์นะคะ วางไว้หน้าคำนามที่ขยายหรือหลัง verb to be นะคะ เรามาดูตัวนี้มีโผล่ขึ้นมาแปลกไปจากเพื่อนอีกแล้วนะคะ ก็คือคำว่า verb to be เรามาดู verb to be. Verb to be แปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ be ตัวนี้ตัวสีเขียวที่คุณครูเน้นมาเนาะ be นะคะ อ่านว่า be แปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ ทีนี้ตัวนี้เป็นก้อนใหญ่นะคะ เราจะแยกออกมาเป็น 3 ตัวนะคะ คือคำว่า is am แล้วก็ are นะคะ เด็กๆดูนะ ตัวหนังสือสีส้ม สีฟ้า แล้วก็สีเขียวนะคะ เรามาดูตัวหนังสือสีส้มก่อนนะคะ เขาก็คือคำว่า is นะคะ I s นะคะ is ใช้กับตัวนี้นะคะ ใช้กับคำว่า he she it นะคะ am จะใช้กับตัวเดียวเลยเท่านั้นนะก็คือใช้กับ I นะคะ ต่อไป are นะใช้กับ you we they นะคะ อีกรอบนึงนะคะ is am are มาจาก be นะคะ ที่แปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ อย่างเช่น คุณครูจะพูดให้เด็กๆฟังก่อนนะ I am a teacher เห็นไหม I ใช้คู่กับ am ฉันคือคุณครูนะคะ ทีนี้คุณครูก็จะบอกว่านักเรียนเป็นนักเรียนนะคะ ก็คือ you are a student คุณคือนักเรียน คุณเป็นนักเรียนนั่นเองเนาะ you ก็จะใช้กับ are นั่นเองนะคะ He is a boy เขาผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายหรือคือผู้ชายนะคะ นี่เขาเรียกว่า verb to be. Verb to be มีแยกออกมาเป็น 3 ตัวคือ is am are ใช้ในรูปของ present simple tense นะคะ ในรูปของปัจจุบันเด็กๆจะเรียนเรื่องของรูปปัจจุบันก่อนนะ ก็คือ is am are นะคะ ตัวอย่างที่คุณครูได้ยกมาให้นักเรียนนะคะ ก็คือ she is beautiful she is beautiful ที่เราใช้ she เพราะว่าในรูปภาพเป็นผู้หญิงเนาะแล้วที่เราใช้ verb to be is ก็คือเพราะว่า is จะใช้กับ she นะคะ ก็เป็น she is beautiful นะคะ หล่อนเป็นผู้หญิงที่สวยนั่นเองนะคะ ต่อไปตัวอย่างต่อไปนะคะนี่คือรูปภาพของเด็กๆชั้นป.3 ของเรานะ He is a boy he is a boy นะคะ เราใช้ he เพราะว่าในภาพเนาะก็คือเป็นผู้ชายเป็นเพศชายเราก็ใช้ he นะคะ เรารู้อยู่ว่าเขาชื่ออะไรแต่เราไม่อยากกล่าวชื่อเขาหลายรอบนะคะ เราก็เลยใช้คำว่า he มาแทนเนาะคำสรรพนามนี้มาแทนคำนามเนาะโอเคแล้วใช้ is เพราะว่าเราจะบอกว่าเขาเด็กผู้ชายคนนี้คือผู้ชายนั่นเองนะคะ ก็คือใช้ is คู่กับ he นะคะ he is a boy เขาคือเด็กผู้ชายนั่นเองนะคะต่อไปค่ะในรูปภาพนะคะเป็นเด็กๆในห้องเรียนของเราเหมือนกันนะคะ มีตั้งแต่2คนขึ้นไปก็เป็นพวกเขาเนาะก็เป็น they are students they are students นะคะเด็กๆสังเกตนะ students จะเติม s เพราะว่ามีนักเรียนหลายๆคนนะคะ ทีนี้ที่เราใช้ they เพราะว่าหมายถึงพวกเขาที่เรากำลังกล่าวถึงนะคะ แล้วที่เราใช้ verb to be ที่เป็น are ก็คือ they ใช้คู่กับ are นะคะ they are students แบบนี้นั่นเองนะคะ มีนักเรียนบางคนนะที่ไม่ทำตามกติกานะคะ ก็คือเปิดไมค์ระหว่างที่คุณครูสอนอยู่นะคะ โอเคนะคะ อันนี้ทั้งหมดนะคะก็คือที่คุณครูอธิบายมานะคะ เป็น verb to be แล้วก็ verb to have นะคะ เป็นการทบทวนให้กับนักเรียนนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะให้นักเรียนได้จดลงไปในสมุดนะคะ โอเค